มึงจะให้มารอเงินจากรัฐบาลเหรอตายกับหากันทั้งประเทศ มึงไปจัดการกับรัฐบาลไม่จะมาจัดการคนรับบริจาค อย่ามาพิมพ์ซ้ำเนี่ยพิมพ์ซ้ำกูจะถีบออกให้นะ พูดแล้วขึ้น ไอ้สันดาน ทำไมมึงต้องขวางคนทำประโยชน์กูไม่เข้าใจ รัฐบาลก็ส่วนรัฐบาลดิ คนทำประโยชน์ก็ส่วนคนทำประโยชน์ดิ คนในสังคมช่วยกันมาไม่ดีมึงจะรอรัฐบาลช่วยเหรอ ตายหากันทั้งประเทศรอรัฐบาล ไม่ดูความจริงหาอะไรเลยสิ่งที่มึงพูดถูกต้องไหมถูก แต่มึงแหกตาดูความจริงหน่อย คนทำดีมึงต้องให้เขาทำดี คนช่วยเหลือมึงต้องให้เขาช่วยเหลือ ถ้ามึงบอกว่าไม่ต้องเปิดรับบริจาคต้องรอเงินจากรัฐบาลแล้วจะมีมูลนิธิมาทำหาอะไรล่ะมึงยกเลิกมูลนิธิที่ จะมีทำหาอะไรมูลนิธิ ยกเลิกให้หมด การช่วยเหลือสังคมทุกรูปแบบยกเลิกให้หมดไม่ต้องช่วย มึงเคยแหกตาดูความจริงไหม กูต้องหาข้าวไปบริจาคให้กับสถานสงเคราะห์หลายที่คนพิการซ้ำซ้อน คนป่วยติดเตียง ไม่แหกตาดูหนึ่งกูบริจาคข้าวสารไปเป็นตัน ต้องรวบรวมจากลูกศิษย์เอาแพมเพิร์สไปบริจาค เอาข้าวสารไปบริจาคเงินจากรัฐมันไปไม่พอ กูไม่รู้หรอกว่าทำไมไม่พอ หน้าที่มึงสสมึงไปตรวจสอบให้กูสิแล้วไปเอาเงินออกมาให้ได้ไปกระชากออกมา ไม่ใช่ไปนั่งลอยหน้าลอยตาปล่อยให้รัฐบาลแดกเงินอยู่ได้ บ้านกูเนี่ยรอท่อระบายน้ำเนี่ย กูรอมากี่ปีแล้วกูยังไม่ได้เลย มึงจะให้รองบเหรอ ฮะ น้ำบ้านกูท่วมหมดแล้วท่อประปายังไม่มาท่อระบายน้ำยังไม่มาเลย แหกตาดูความจริงหน่อย กูนี่เข้าไปดูที่ดิน ที่ดินว่างเปล่าไม่มีบ้านสักหลังแต่มีท่อระบายน้ำบ้านกูบ้านเต็มซอยแต่ไม่มีท่อระบายน้ำแหกตาดูความจริงหน่อย จะมารอหาอะไรกับเงินรัฐบาลกี่โมงถึง ผู้ใดห้ามผู้อื่นให้ทาน ผู้นั้นเรียกว่าไม่ใช่มิตร ไม่ควรคบ คบไม่ได้ มึงอย่ามาห้ามคนอื่นช่วยเหลือคนอื่น มึงอย่ามาห้ามคนอื่นช่วยเหลือใคร เขาอยากช่วยเหลือใครต้องปล่อยให้เขาช่วยเหลือกันเอง
เคยเห็นเกมที่
อาจารย์ยังแซะคุณณวัฒน์แสดงว่าไม่ปล่อยวาง กูไม่ได้แซะคุณณวัฒน์เลย กูเอ่ยชื่อคุณณวัฒน์หรือยัง กูเนี่ยมีความชมชอบคุณณวัฒน์เป็นกรณีพิเศษด้วยซ้ำ แต่อะไรผิดกูต้องว่าตามผิด ในเมื่อกูไม่เห็นด้วยกับการเอาเงินบริจาคคืน กูก็ต้องสอนว่าเมื่อบริจาคแล้วควรยกให้ไม่ควรอยากได้กลับคืน การปล่อยวางคือการบวชใช่ไหมคะ มึงออกไปไป ออกไป ไม่ต้องฟัง ไม่ช่วยอย่าขวาง สังคมมันจะแย่ รอรัฐบาลรอฝ่ายค้าน จะทำหาอะไรได้ถูลู่ถูกัง ทั้งฝ่ายค้านทั้งฝ่ายรัฐบาลไม่ได้เรื่องทั้งคู่ ห่วยแตกทั้งคู่ ไม่มีใครดีกว่าใคร ทุเรศทั้งคู่เนี่ยแหละที่จะบอกให้ เพราะมึงไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนมึงทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวมึงเอง มึงทำประโยชน์เพื่อพวกพ้อง มึงทำประโยชน์เพื่อตนเอง มึงทำประโยชน์เพื่อพรรคการเมือง มึงไม่ได้ทำประโยชน์เพื่อสังคมมึงไม่ได้ทำประโยชน์เพื่อประชาชนอย่างแท้จริง มึงทำเพื่อการเมือง มึงทำเพื่ออำนาจ ประชาชนต้องมานั่งดูแลกันเอง เพราะพึ่งมันไม่ได้ทั้งคู่นี่แหละทั้งรัฐบาลทั้งค้านพึ่งไม่ได้ทั้งคู่ กูพึ่งใครไม่ได้เลย กูเลยต้องมานั่งพึ่งตัวเองทุกวันนี้ ชีพหายทั้งคู่ มีหาอะไรพึ่งได้ หัดขยับตัวหน่อย คนทำดีมึงต้องสนับสนุนช่วยเหลือ เข้าไปถามเขามีอะไรช่วยไหม ทำทุกอย่างถูกต้องหรือเปล่าถ้าไม่ถูกต้องบอกเราเดี๋ยวเราจะช่วยดำเนินเอกสารหลักฐานให้ถูกต้อง เราจะช่วยดูให้ว่าต้องทำยังไงต้องดำเนินการยังไงแทนที่มึงจะช่วยกันเปล่า นั่งขัดแย้งกัน นั่งจ้องจับผิดกัน นั่งค่อนแขวะกัน ไม่ช่วยแถมขัดขาอีกที่ผาย ผมเครียดมา5 วัน วันนี้มาดูแลอาจารย์รู้สึกเครียดเป็นวันที่6ขอบคุณ และยินดีด้วยจะเครียดต่อไปนะจ๊ะ สมน้ำหน้ามึง กูไม่ได้เครียดกับมึงเป็นเรื่องของมึงจ้ะ ถ้าเราเอาเงินไปทำบุญแล้ว เราขอเงินคืนได้ไหมครับ ก็ได้มันก็แล้วแต่มึงอ่ะแต่มันควรไหมล่ะ เหมือนมึงให้เงินกูแล้วแล้วกูไปทวงเงินเหมือนกูให้เงินมึงแล้วแล้วกูไปทวงเงินมึงอะมึงจะรู้สึกยังไงอ่ะ คือใจเขาใจเราอ่ะจริงๆเวลามึงให้อะไรใคร เวลาใครให้อะไรมึงอย่างนี้ดีกว่าและเขามาทวงเงินคืนมึงมึงจะรู้สึกยังไง แค่นั้นเลยง่ายๆ ไม่อยากให้ใครทำแบบไหนอย่าไปทำแบบนั้นกับใคร ถ้า